ส่งงานนะครับผมวันนี้ สามพัน V-Cross นะครับ ก็ ตัดท่อสูตรออกท้ายปลายยิงทรายนะครับก็ตัวนี้ยังใครอยากได้แบบนุ่มๆนะครับ แต่ก็ไม่นุ่มมากนะครับ นี่หม้อพักกลาง บี พี ที ใบใหญ่หนึ่งลูกนะครับ เหรียญสามศูนย์สี่แท้ทั้งลำนะครับ ปลายเป็นยิงทรายสามนิ้ว ตัวนี้เป็นปลาย สำหรับรถ ตัวสูงโดยเฉพาะนะครับ ใส่ตัวเตี้ยก็ได้นะครับ ถ้าอยากใส่นะครับ หรือไม่ก็ใส่พวกอ่า X Series นะครับ ที่มันมี สเกิร์ตหลังนะครับ แต่ตัวนี้เป็น V-Cross ตัวสูงมันจะมีกันชนหลังนะครับ ก็เลยแนะนำให้ใส่ปลายแบบนี้นะครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เป่ากันชนตรงนี้นะครับ นี่ครับ รถเป็นตัวสูงอยู่แล้วฮะก็เลยโชว์ปลายนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ <coughs> สิบล้อแบงค์ฟุกด้วยวะ ใกล้ฟัง เอาไว้